ราชบัณฑิตยสถานเป็นสถาบันหลักของเครือข่ายทางปัญญาแห่งชาติและเป็นองค์การพัฒนาความรู้ ที่สามารถเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการมีหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งคือกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยการอนุรักษ์ภาษาไทย มิให้แปรเปลี่ยนไปในทางที่เสื่อมและการส่งเสริมภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้ปรากฏเด่นชัดยิ่งขึ้นงานมอบรางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญให้แก่ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งราชบัณฑิตยสถานกำหนดให้เป็นปีภาษาไทยเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยใช้ภาษาไทยถูกต้องเหมาะสมทั้งการพูดการฟังการอ่านและการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องและเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยการใช้ภาษาไทย ของประชาชนชาวไทยราชบัณฑิตยสถานจึงจัดโครงการคัดเลือกผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นขึ้น โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มได้แก่ กลุ่มนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนไทยสนใจและฝึกทักษะการพูดการฟังการอ่าน และการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง โดยรับสมัครนักเรียนจากโรงเรียนทั่วประเทศส่วนอีกสองกลุ่มได้แก่กลุ่มนักแสดงละครโทรทัศน์และกลุ่มผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักแสดงละครโทรทัศน์และผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนของชาติ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการสายตรวจภาษา
เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนเก่งภาษาไทยครับ
แก่เด็กและเยาวชน ที่มักมีพฤติกรรมเลียนแบบบุคคลที่ตนชื่นชอบ
บางร้านก็ขูดด้วยไม้งิ้ว
ด้วยเหตุนี้
บางร้านก็ถูด้วยไม้มลาย
นักแสดงและผู้ดำเนินรายการจึงควรเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง
วัดนี้เราจะมีเรื่องเรียกว่า
เพื่อเด็กและเยาวชน จะได้ปฏิบัติตามด้วยความศรัทธา
เป็นงานศิลปะในช่วง ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน
และสืบทอดการใช้ภาษาไทย ให้ถูกต้องงดงาม
คำว่าต่อที่เป็นคำกริยามีความหมายดังนี้ครับ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
รางวัล ราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญให้แก่ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลการแข่งขันทักษะการใช้ภาษาไทยของเยาวชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ เด็กชายสหรัฐปานผา โรงเรียนมารีวิทยากบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับ ผมเตรียมตัวโดยการที่ผมอ่านหนังสือ และพยายามท่องจำโดยตั้งใจโดยตั้งใจเตรียมความพร้อมและติวครับ เราต้องภูมิใจที่เรามีภาษาไทยเป็นของตนเอง และอย่าทำลายภาษาอันงดงามของเราครับ ขอบคุณครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงหทัยพัฒน์อิสริยะอนันต์โรงเรียนอนุบาลสุธีธรจังหวัดนครปฐม
นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับค่ะ ที่วันนี้หนูได้รางวัลที่สองหนูคิดว่าควรจะปรับปรุงตัวเอง ใช้ภาษาไทยให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ฝึกฝนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงสิริกัลยาแข็งขัน โรงเรียนวัดสลักเพชรจังหวัดตราด
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ก็อยากจะขอบคุณคุณครูที่สอนหนูให้รู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วขอขอบคุณโรงเรียนพ่อแม่ที่ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดค่ะ
ผลการคัดเลือกนักแสดงละครโทรทัศน์และผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประเภทนักแสดงนำชายผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นายวงศกรปรมัตถากร นายเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ นายพัชตะนามปาน นายธนวัฒน์วัฒนภูติ นักแสดงละครโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักแสดงนำชายได้แก่ นายพัชตะนามปาน
บรรพบุรุษทุกชั่วคน รักษาที่นี่ไว้เพื่อลูกหลาน สิ่งเดียวที่กษัตริย์ศรีพิษยาต้องการคือความสุขของประชาชน ให้ท่านทุรนทุราย จนสุดท้ายแล้ว ชีวิตท่านหมดสิ้น ไม่เหลืออะไรเลย
สวัสดีครับ ผมโลมพัชตะนามปานนะครับ ขอบคุณทีมงานสาบพระเพลงมากๆนะครับ ขอบคุณปอกชินจงขอบคุณ อาตู่นพพลนะครับขอบขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ ทำให้โลมได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม แล้วก็มีโอกาสก็จะขอร่วมงานได้ใหม่ครับผม ขอขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญนะครับ ซึ่งก็เป็นรางวัลที่ไม่เคยคิดว่าจะได้รับมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็จะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนให้กับ น้องๆที่อยู่ในวงวงการบันเทิง เพื่อที่จะฝึกฝนแล้วก็ทักษะ ภาษาไปในตัวด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณรางวัลนี้ครับแล้วก็จะเป็น ตัวอย่างที่ดีแล้วก็จะ ในการใช้ภาษาที่ถูกต้อง นะครับก็ขอบคุณมากครับผม
ประเภทนักแสดงนำหญิง ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นางสาวจีรนันท์มโนแจ่ม นางนุสบาปุณกัน นางสาวณัฐพรเตมีรักษ์ นางสาวราศีบาเลนซิเอกา นักแสดงละครโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักแสดงนำหญิงได้แก่ นางนุสบาปุณกัน
พี่สงสารเชลยพวกนั้น แล้วพี่สงสารครอบครัวเราบ้างหรือเปล่า เออฉันขนของลงเข่งหมดแล้วอ่ะพี่จะให้ใส่อะไรเพิ่มไหม
ไม่มี
นูนงั้นขนลงเรือเลยจ้ะปะ
สวัสดีค่ะ นุสบาบุญกันค่ะ คือเรื่องภาษาไทยเนี่ยนะคะสำหรับนักแสดงคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งที่เรามักจะถูก ปลูกฝังกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเลยนะคะสำหรับนุชก็คือการพูดตัวควบกล้ำต่างๆ คิดว่าคนที่เขาฟังเราเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนเท่านั้น แต่ว่าเป็นคนทั้งประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงทุกรุ่นทุกวัยเนี่ย ก็ก็ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีค่ะ
ประเภทนักแสดงประกอบชาย ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นายภูลพัฒน์อัฏฐปัญญาพล นายรองเขามูลคดี นายสุริยนต์อรุณวัฒนกูล นายวริศสิริสันทนะ นายทองภูมิสิริพิพัฒน์ นักแสดงละครโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักแสดงประกอบชายได้แก่ นายวริศสิริสันทนะ
พี่แก้วสั่งกับผมมาว่าหากเจอคุณพระเมื่อใดให้ฝากกราบขอบพระคุณคุณพระที่เมตตาให้ยา และหากหายดีเมื่อใดจะมากราบขอบพระคุณด้วยตนเองขอรับ
สวัสดีครับ ผมไม้วริศสิริสันทนาครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้รับรางวัลนี้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ เรื่องลูกทาสนะครับที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณอาปิ่นนะครับที่ให้โอกาสผมได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วก็คอยอบรมการใช้ภาษาของผมด้วยนะฮะ ก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆอีกต่อไปครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คณะกรรมการรางวัลราชบัณฑิตยสถานนะครับที่ได้มอบรางวัลให้กับผมนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับ
ประเภทนักแสดงประกอบหญิง ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นางสาวธัญกันธนกิจธนานนท์ นางปนัดดาโกมารทัศน์ นางสาววิราการเสนีตันติ นางสาวนิชาพันธ์ชุนหวงศ์วสุ นักแสดงละครโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักแสดงประกอบหญิงได้แก่ นางปนัดดาโกมารทัศน์
เช้าก็ไปทำงานเย็นก็กลับเข้าบ้าน ขนาดเพื่อนบ้านใกล้ๆกันยังไม่เคยเห็นหน้าเป็นเดือนๆเลย ไม่เหมือนบ้านย่า บ้านย่าเนี่ยแถวนี้ช่วยกันทั้งบ้าน สวัสดีค่ะ ปนัดดากมลทัศน์ค่ะ คณะละครค่ะ คณะละครหน้าต่างสีรุ้งที่ เข้มงวดให้เราพูดคำควบกล้ำเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่เคยชินกับคำควบกล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาเลยค่ะ รางวัลที่ได้สิ่งที่ภูมิใจของรางวัลอันนี้ จะ สอนลูกสอนหลาน สอนทุกๆท่าน เวลาที่เหลืออยู่จะทำให้ดีที่สุดสำหรับภาษาของเรา ภาษาไทยที่เราคนไทยทุกคนภูมิใจค่ะ
ประเภทผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ชาย ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นายคงกระพันธ์แสงสุริยะ นายชาญวิทย์ลับโต นายวราวุธเจนธนากุล นายพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ นายศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์ นายชัยวัฒน์อนุตระกูลชัย นายภาสิทธิ์อภิญญาวาท นายปิยวัฒน์เข็มเพชร นายกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ นายณัฐกรกฤษเบญจกุลวิวัฒน์ นายสมเกียรติจันทราม ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทผู้ดำเนินรายการชายได้แก่ นายภาสิทธิ์อภิญญาวาท
ด้านซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมครับก็คือบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่เลียบติดไปกับแม่น้ำยมครับจะเห็นว่าระดับน้ำสูงมากนะครับและตรงนี้เป็นจุดแรกเลยที่น้ำเข้ามาตั้งแต่วันที่สี่กันยายน สวัสดีครับผมไก่ภาสิทธิ์อภิญญาวาทนะครับก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็จะนำรางวัลนี้แหละครับไปเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับตัวเองนะครับต่อไปนี้ครับจะใช้ภาษาไทยต้องถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะเหมาะสมกับบุคคลและสถานที่นะครับก็จะตั้งใจทำงานและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมต่อไปนะครับแต่ว่าต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ไม่ได้สามารถไปรับรางวัลได้ด้วยตัวเองครับเพราะว่าติดจัดรายการสดเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ
ประเภทผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์หญิง ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก นางสาววรวี วูวนิช นางสาวตรีชดาโชคธนาเสริมสกุล นางสาวพิญญดาทิติกุลมาศ นางสาวหัสยาอิสริยะเสรีกุล นางสาวที่คำพรฤทธาอภินันท์ นางสาวเมษณีสถาวรินทุ นางสาวพิชยทันจันพุทธ นางสาวช่อพกาวิริยานนท์ นางสาวพิมนิชกุลบำรุงกิจ นางสาววรัตยานินคูหา นางสาวนิสาการกีตะเมคิน นางสาวยูมิโกะสุซิยะ ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทผู้ดำเนินรายการหญิงได้แก่ นางสาววรัตยานินคูหา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ เวลาดีแบบนี้เลยค่ะ วันเสาร์สี่โมงครึ่งทางโมนายทีวีนะคะ ประเดิมด้วยช่วงนี้ช่วงแรกค่ะชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๋ยรัตยานินคูหาค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจดีใจที่สุดเลยเพราะว่าจริง ๆ แล้วในการทำรายการจุ๋ยก็มีความตั้งใจในการที่จะพูดภาษาไทยออกมาให้ชัดเจน เพราะว่ารายการนี้เนี่ยน้อง ๆ ก็คือมีทั้งประถมมัธยมนะคะ ซึ่งก็ดูรายการนี้อยู่รวมถึงนะคะเอ่อคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณรางวัลนี้นะคะทำให้จุ๋ยมีความตั้งใจทำงานที่ดีต่อไปค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
รางวัลเกียรติยศสำหรับผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และมุ่งหวังให้เยาวชนใช้ภาษาอย่างถูกต้อง ทั้งการอ่านและการเขียนอย่างแพร่หลาย